บางทีชีวิตเราก็ต้องเลอะเทอะต้องบางทีก็ต้องเจอเรื่องอะไรสกปรกโสโครกอะไรแบบนี้แหละในวงการนี้ คือถ้าจะเล่นเล่นกับฉันได้ทุกเรื่องนั่นแหละ แต่รับฉันให้ทันและหลบให้เป็น เพราะฉันเป็นมวย โอเค
มาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่า
Double kill.
ควายมึงมาดูกูแล้วมึงจำไว้แล้วมึงมาดูกู แล้วกูจะทำให้มึงดูแล้วมึงอะไรควายจัดหน้าหน้าควาย มึงดูเตรียมตัวดูนะดูนะฟันอับดูดูหนูดู จิ่งแนะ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 จิ่งป้าบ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 ไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงทำได้เปล่าแล้วมึงไปบอกราชทาโอแล้ววันนี้ ขอให้วันที่กาเข้ามาในวังราชทา
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้อง oh my god เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดหยิกถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำ 20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี
คุณพระช่วย แจ็คช่วยด้วย กากอยยังรังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยยังอยู่กลางลำห้วย
แจ็คมาถึงตะโกน oh yeah ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่ หารู้ไหมว่ามีจระเข้ คาวบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานมวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคาน อวสาน
แคทเธอรีนยิงมันสิ
ได้ค่ะ
อ้อโอ้แคทเธอรีน แกทำอะไรเนี่ย ยิงมัน ไม่ใช่ยิงกู
ขอโทษค่ะ หนูเลยผิด